นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ชาชา ชาชาเอชา หุยจรูนสีอาสาเห็นคุณค่าสมุนไพรหุยเป็นทั้งอาหารทั้งรักษาโรคและว่าเป็นโชคของคนไทยหุยเรากตัญญูรู้คุณแสนอบอุ่นหัวใจหุยรวมพลังรักษาภูมิปัญญาเอาไว้ เอ้ยเถิดเอ้ยรวมพลังรักษาภูมิปัญญาเอาไว้ ชาชา ชาชาเอชาหุย
เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเรากลุ่มจิตอาสาจรูนศรีจากโรงเรียนจรูนศรีวิทยาประชานุกูล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่อง
จิตอาสาทำความดีสู่ชุมชน Volunteer Spirit to Community
ที่มาและความสำคัญ พ่อแม่ผู้ปกครองมีอาการผื่นคันตามผิวหนัง เนื่องจากมีอาชีพทำสวน ทำนา และส่วนใหญ่มีการใช้สารเคมีในการฉีดพ่นเพื่อบำรุงรักษาพืชของตนเอง กลุ่มจิตอาสาจรูนศรีเห็นถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงงานคุณธรรมเรื่อง จิตอาสาทำความดีสู่ชุมชน เพื่อแสดงความกตัญญูกตเวที ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ และยังเป็นการปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิด สืบสานและรักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลวัดเพลงผ่านกิจกรรมจิตอาสา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โดยมีหลักธรรมที่สำคัญคือสังคหวัตถุสี่ในการทำงานให้สำเร็จค่ะ
เยี่ยม
วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อให้นักเรียนตระหนักในคุณธรรมของลูก คือความกตัญญูกตเวที ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ปกครอง สอง เพื่อให้นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญ ในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสาทำความดีเพื่อครอบครัวและชุมชน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ขอบเขตการศึกษาเรียนรู้กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนจรูญศรีวิทยาประชานุกูล ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบห้า คน ระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่โรงเรียนจรูญศรีวิทยาประชานุกูล วัดคลองขนอน บ้านและชุมชนโดยรอบของโรงเรียนค่ะ
การดำเนินการโครงงาน หนึ่ง สร้างกลุ่มจิตอาสาจรูญศรี แต่งตั้งคณะกรรมการกลุ่ม ประชุมวางแผนการดำเนินงาน สอง สำรวจสภาพปัญหาจากเพื่อนนักเรียน เลือกประเด็นความดีมาคิดหรือเรื่องเป็นหัวข้อโครงงานคุณธรรม สาม เขียนเค้าโครงร่างเสนอครูที่ปรึกษา สี่ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับโครงงาน ห้า ปฏิบัติกิจกรรมตามแผนโครงงาน สี่ กิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมสานสายใยภูมิปัญญาท้องถิ่น สอง กิจกรรมสานสายใยใส่ใจสุขภาพ สาม กิจกรรมสานสายใยรัก สี่ กิจกรรมสานสายใยสู่ชุมชน หก ประเมินผลการดำเนินการโครงงาน สรุปและอภิปรายผล เจ็ด เผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนครับ
ผลการดำเนินงาน หนึ่ง กิจกรรมสานสายใยภูมิปัญญาท้องถิ่น นักเรียนตระหนักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่ สอง กิจกรรมสานสายใยรัก นักเรียนสามารถนำความรู้มาผลิตสบู่เหลวว่านราศีล้างสารพิษ
ไปบริจาคให้กับประชาชน ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด สาม กิจกรรมสานสายใยใส่ใจสุขภาพ นักเรียนสามารถนำความรู้งานผลิตสบู่เหลวว่านแรงสิวรักษาพิษ ไปใช้ดูแลบุคคลในครอบครัว ผู้ปกครองมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุด สี่ กิจกรรมสานสายใยสู่ชุมชน นักเรียนสามารถนำความรู้ไปเผยแพร่สู่ชุมชน ผู้ปกครองและชุมชนมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดค่ะ เยี่ยม หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้สังคหวัตถุ แปลว่าธรรมที่เป็นที่ตั้งแห่งการสงเคราะห์กัน ธรรมเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวน้ำใจกัน สังคหวัตถุมีสี่ประการคือ หนึ่ง ทานการให้การเสียสละ สอง ปิยวาจาพูดด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน สาม อัตถจริยาช่วยเหลือกัน สี่ สมณตตาการเป็นผู้มีความสม่ำเสมอ ในการจัดทำโครงงานคุณธรรม ได้ยึดหลักสังคหวัตถุสี่ซึ่งเป็นหลักธรรมที่ช่วยส่งเสริมความสามัคคีกันในการทำงานคือเพื่อแผ่แบ่งปัน ในเวลาทำงานควรใช้คำพูดที่ไพเราะสุภาพจริงใจไม่พูดโกหก เราจึงประสบความสำเร็จในการจัดทำโครงงานคุณธรรมค่ะ
หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคุณธรรมพื้นฐานที่เน้นการปฏิบัติบนทางสายกลาง และการพัฒนาอย่างเป็นขั้นตอน ประกอบด้วย สาม คุณลักษณะคือ หนึ่ง ความพอประมาณ สอง ความมีเหตุผล สาม การมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว เงื่อนไขในการตัดสินใจ และการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้น ต้องอาศัยทั้งเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ
พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบการในการทำโครงงานคุณธรรมความดี ส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีมีน้ำใจทำงานอาสาสมัครงานสาธารณประโยชน์ด้วยความมีน้ำใจและความเอื้ออาทรครับ
พวกเรากลุ่มจิตอาสาจรุนศรีขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ